ปลูกฝรั่งแดงเจ้าสัวในวงบ่อ สวัสดีครับ เกษตรสุขใจดนัย Channel ทำเกษตรจะมีความสุขครับ วันนี้จะพาไปชมวิธีการปลูกฝรั่งไส้แดง ในวงบ่อกันครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นวงบ่อขนาด แปดสิบเซนครับ เราหมักดินเอาไว้แล้วประมาณสามเดือนครับ เขาก็ย่อยสลายดีแล้ว จน หญ้างอกขึ้นมาแล้ว ก่อนอื่นนี่เราจะต้อง ทำดินให้ร่วนซุยแล้วก็หญ้าออกสักก่อนนะครับ เราจะขุดหญ้าออกแล้วก็ทำดินให้ร่วนซุยนะครับ แล้วก็จะขุดตรงกลางให้เป็นหลุมขนาดใหญ่ครับ เพื่อ ควักเอาดิน ก้น มาไว้ด้านบนครับ แล้วก็เราจะ ใส่ดินถุงที่เรา ซื้อมา นี่ครับ เป็นดินถุงใบจามจุรีหรือใบช้ำฉาครับ เขาจะเป็นดินที่ร่วนซุยครับ แล้วก็หมัก มาแล้วด้วยหนึ่งปีครับ เวลารดน้ำหรือว่าให้ปุ๋ยไปนี่ก็จะได้แทรกซึม ลงไป ถึงรากได้ง่ายครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีครับ นี่ครับ ดินเขาเริ่มร่วนซุยแล้วครับ แล้วเราก็ทำเป็นหลุมตรงกลางครับ สำหรับวางต้นพันธุ์ที่เราจะปลูกลงไปครับ นี่ครับ ขุดหลุมลึกลงไปพอท่วม ถุงดำครับ ครับต้นพันธุ์ก็จะเป็นสายพันธุ์ แดงเจ้าสัวครับ จากสวนของอาจารย์คันชิตบุญสนองครับ นี่ครับก็เรา ทำตรงกลางได้ที่แล้วนะครับก็วัดดู นะครับ กะว่าพอถมไปแล้วนี่ให้ ดินเสมอกับ ดินในถุงดำนะครับ ดินปากถุงในถุงดำนะครับ ก็จะบีบ เพื่อให้ ถอดถุงง่ายๆครับ นี่ครับ ขยายรากนิดนึงครับ เนื่องจากต้นตอก็เป็น ฝรั่งขี้นก ขยายรากยายก็กดครับ วางลงไปครับ อ่า นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาดิน จากปากหลุมมาถมเลยครับ นี่ครับ ด้านข้างเบาๆครับอย่ากดตรงกลางนะครับกดรอบๆด้านข้างเบาๆไม่ต้องแรงแล้วก็ นำดินด้านข้าง วงบ่อ กวาดๆเข้ามา ใกล้ๆโคนให้มีความสูงเล็กน้อย เพื่อเวลาเรารดน้ำน้ำเขาจะได้ไหล ลงไปข้างๆวงบ่อครับน้ำจะไม่ขัง แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยครับ นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การปลูกฝรั่งแดงเจ้าสัวในวงบ่อครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวสักพัก มาดูความคืบหน้ากันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามรอชมเรื่องราวดีๆในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ